4 ราศีดวงชะตามีเกณฑ์โดนหลอกซ้ำซ้อน เรามาฟังคำนายดวงชะตาทั้ง 4 กลุ่มธาตุและ 4 ดาวราศีนี้ครับว่าจะเป็นดวงชะตาของคุณไหมนะครับและเป็นเรื่องอะไรที่คุณมักจะโดนหลอกได้บ้างในช่วงนี้เรามาดูคำทำนายครับลำดับที่1นะครับคือชาวราศีกุมครับลำดับที่2นะครับคือชาวราศีสิงห์ครับลำดับที่3นะครับคือชาวราศีเมถุนครับและลำดับที่4นะครับคือชาวราศีพิจิกนะครับต้องบอกเลยทั้ง4กลุ่มธาตุและ4ดาวราศีนี้เองเนี่ยดวงช่วงนี้เนี่ยต้องระวังมากๆครับว่าดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนหลอกนะครับมีอริมีศัตรูนะครับมีคนรอบตัวที่ไม่ประสงค์ดีสำหรับคุณนะครับหรือมีคนคิดหวังอะไรในผลประโยชน์ในความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยสูงมากๆครับการที่จะลงมือทำอะไรนะครับหรือช่วยเหลือใครเนี่ยต้องคิดดีๆนะครับต้องคิดดีๆมีมุมมองที่มันกว้างมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเองเนี่ยก็มักจะมีคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะครับหรือมาทำให้คุณหนักใจหรือเสียใจได้นะครับถ้าเป็นเรื่องงานเองเนี่ยก็มักจะมีคนมาฉกฉวยผลงานนะครับหรือเอาเปรียบคุณในเรื่องของการทำงานนะครับยิ่งถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ทุนทรัพย์นะครับหรือเป็นเรื่องของทรัพย์เกิดขึ้นเนี่ยคุณมักจะเสียเปรียบนะครับหรือโดนโกงเกิดขึ้นเป็นโอกาสแห่งความไม่สำเร็จที่จะก่อเกิดนะครับรวมถึงเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่าคนใกล้ตัวเองเนี่ยก็มักจะติฉินนะครับหรือว่าคอยนินทาว่าร้ายลับหลังคุณได้ในช่วงนี้ครับทั้ง4ราศีนี้เองเนี่ยถือว่าประสบภัยกับเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนรอบตัวทุกประการนะครับรวมถึงคนที่จะช่วยเหลือคุณเองเนี่ยก็จะมีโอกาสพลัดพราก ห่างหายนะครับไม่ช่วยเหลือกันหรือว่าจากลากันไปแบบนั้นด้วยเช่นกันก็ต้องระวังในช่วงนี้ครับ